สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในเกม Roblox เริ่มมาแล้วก็มาเล่นเกมนะครับผมสำหรับที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะก็มา เกมนี้เพราะมันเกมแนวนักล่าพายุนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเป็น ในส่วนของ ที ไอ วี หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะ มันก็มันก็มันก็ใช้ได้มันก็ไม่ดีขนาดนั้น และตอนนี้มีพายุเหมือนกำลังจะมาด้วยนะ แบบลมแรงกระโชดแล้วตอนนี้ผมก็เตรียมที่จะไปแล้ว กันพายุได้ดีด้วย นี่นี่คือพายุนะครับ ซึ่งวิธีการเช็คง่ายๆถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ระดับปานกลาง คือแบบไม่ได้แรงมากบอกว่าทีอันนี้แบบนี้ทีวีหนึ่งผมจะทนอยู่นะ ทีวีหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่อยู่นะแต่ถ้าจะให้เหมาะกว่านี้ก็ต้องเป็นโดเบเรเตอร์หนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าเรามีคำหลังด้วยแต่คลาสสิก ตอนนั้นคือพายุ และเสียงของรถทีวีหนึ่งก็เสียงเหมือนรถตักตักตักเหมือนรถไถหญ้ารถรถตัดหญ้าเลย เหมือนว่าเรากำลังจะเจอกับ อี เอฟ อืมไม่รู้นะว่าจะเป็น อี เอฟ อะไร แต่ที่แน่ๆมันแรงแน่นอนครับ ดู
Southeast at sixty miles per hour, damaging wind.
ถนนออฟโรดซึ่งออฟโรดของทีวีหนึ่งก็ห้าห้าสิบนะ บอกเลยว่าช้ามาก มีคนมีคันสองคันกำลังตามเรามาจากด้านหลังครับ เออมาตอนนี้ไม่ได้หรอก รีบไปกันแล้วรีบไปกันรีบไปตอนตอนนี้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 เรามาผิดทาง อ๋อโอ้วันนี้เป็นพายุลูกไหลทีเดียวเชียว รีบเบรกก่อน โอเคเปิดระบบ วางโพบเลย What the fuck มันมีคนติดรถผมมาด้วย โอเคไปดูกันผมว่าทีวีหนึ่งจะเอาอยู่ไหมโอ้โหแล้วไม่ได้อยู่กลางพายุอะ โอ้โหโว้โว้ ดูกันว่าทีทีวีหนึ่งจะเอาอยู่ไหม ผมว่าเอาอยู่นะ แล้วเราไม่ได้อยู่กลางพายุด้วยเราอยู่ขอบขอบมันนะ เฮ้ยเพื่อนพายุมันกำลังผ่านไปเลยโอ้ ได้แค่นิดเดียวเองโอเคเพราะว่าต้องรีบไปอีกฝั่งหนึ่งเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเราพลาดลูกนี้ไม่สามารถพลาดได้ของยังดีๆอยู่ออกมาที่เดิมรีบไปกันแล้ว อู้แรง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 ไปนึงไปนึง
Ground shelter
ว้าวโอ้ย what the fuck what the fuck
in an interior.
ในระบบโดรนนั่นน่ะ ว่าเราไม่ทันหรอ อันนี้เราอยู่นี่ถือโอ้ตันตันตันถือว่าอยู่ใกล้มากเลยนะเนี่ย นี่ครับพายุกำลังเออแรงขึ้นเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งวางเพื่อนอย่าเพิ่งวางใจเย็นใจเย็น อู้แรงมากหมอจะไม่ปิวนะ ไม่ปิวหรอกระดับทีวีหนึ่งแล้ว โอ้นี่นี่เหมือนจะเป็น อี เอฟ ห้านะไม่ก็ อี เอฟ สี่อ่ะ มีโอกาสที่ ที วี หนึ่งจะไม่รอดนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ไม่ใช่สำหรับผู้เล่นใหม่แต่ถ้าแต่ถ้าจะให้เหมาะกว่าก็ต้องเป็น Dominator หนึ่งนะ แต่แล้วไงอ่ะอันนี้ชอบของผมจะซื้อผมจะซื้อ ที วี หนึ่งเพราะเนื่องจากผมคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้ดีกว่า ไม่หรอกมันทนแรง อายุ ที ไอ วี หนึ่ง ผมว่าต้องลงไปด้านล่างว่ะ โย่เพื่อน Dominator โอ้ยเราไปเจอ Dominator สามครับ ว่านะตรงนี้แหละ วางโป๊ะวางโป๊ะ เดี๋ยวนะก่อนที่จะก่อนก่อนที่จะปิว โอ้เพิ่มเพิ่มรัวๆแล้ว เอออาจจะกระตุกนิดนึงนะก็ขอโทษด้วย ขอโทษที่จะไม่สนุกแต่ไม่ทำคลิปนานด้วยฮะ เราจะได้จัดเต็มหน่อยแล้วกันนะโอ้นี่แค่ขอบพายุแล้วเนี่ยอีกคิดว่าอยากอยากคิดว่าจะกลางพายุจะขนาดไหน โห นี่เราอยู่ขอบถือว่าขอบมากนะถือว่าเราอยู่ใกล้มันอยู่นะ ไม่ได้กลางพายุนะแต่ก็ถือว่าอุ้ยอุ้ยได้เงินนั่งหนึ่งพันก่อนเลยอะ ว้าว โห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  ถือว่าแรงพอตัวนะสำหรับพายุลูกนี้ ว้าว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 จะไม่ปิวนะ ถ้าเกินร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบห้านี่ผมมีปิวแน่เลยเพราะทนได้แค่ร้อยเจ็ดสิบห้า อู้ แรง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  เมื่อกี้ผมผมมีคนติดรถมาด้วยนะใครก็ไม่รู้ติดรถเรามาด้วยแล้วมันก็ไปขึ้นที โอ้ยพระเจ้าจอร์จ แต่ช่วยนี่แค่ขอบมันนะเนี่ยนี่แค่ขอบมันนะเนี่ยไม่อยากคิดเลยสภาพถ้าไปกลางพายุจะขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนระดับอะไรวะ สีม่วงแล้วนะตอนนี้เป็นระดับสีม่วงแล้ว ว่าเราจะเก็บพบดีกว่า ได้รีบไปเลย แต่เมื่อกี้อยู่ขอบพายุนะถือว่ารุนแรงพอตัวเลย ไม่อยากนึกสภาพจะไปกลางพายุจะเป็นขนาดไหนอ่ะ มาดูกัน ออกทางนี้ หวังว่าเราจะไปทันนะ แล้วเราเบเดเตอร์สาม ถือว่า ที ไอ วี หนึ่งก็ผมว่าเหมาะกับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เฮ้ยมันจะไปสุดขอบ map เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปแล้วผู้ชมถ้าถ้าไปไปสุดขอบ map นี่คือไม่มีโอกาสได้แล้วนะตรงนี้ โอ้ เราจะลุยเข้าไปพายุดีไหมเนี่ย เออไม่ดีฮะไม่ดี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  เออเข้าไปก่อน ประมาณนี้แหละ เปิดระบบก่อน ถ้าผมลุกออกจากรถนี่น่าจะปิวเลยนะ ปิวปิว ดีนะดีนะดีนะเมื่อกี้ อุ้ยไปแล้วโตโอ้ยทีวีทีวี โอ้แรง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 มากนะวางโฟมไม่ทันเมื่อกี้ อันลูกจากรถที่นั่งนี่มีปิวแล้วเนี่ยโอ้ย โคตรแรงแล้วคุณผู้ชมอือหือ โอ้ยนี่แค่ขอพายุแล้วเนี่ย โอ้โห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 โคตรแรงครับผู้ชม เมื่อกี้ลูกจะนั่งแล้วปิวเลยนะ ไม่อยากเชื่อเลย เราจะสามารถปิวได้อันนี้คนเขาก็ทยอยไปเอาอันด้านบนกันหมดแล้ว แล้วแค่ผม มั้ง โอเคครับเมื่อกี้เราซัดกับพายุจะเป็น อี เอฟ ห้าไปนะ แม่งเอวเลยเมื่อกี้ แปลว่าผมว่าไม่น่าทันละไปเอาอีกลูกหนึ่งทั้งบนดีกว่า ซึ่งยาวนานเลยครับทีนี้ ที วี หนึ่งเนี่ย รถที่ช้าที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา มันเกือบช้าสุดในเกมแล้วคันนี้แต่มันจะมีคันที่ช้ากว่านี้ นี่มันจะเป็นคันนี้นะ ถ้าเราดู เจ็ดสิบห้า บอกเลยว่าช้าคันนี้ช้ามากแถมใส่โป๊มาแล้วด้วยบอกว่ากาก ผมว่า ทีวีอย่างนี้ผมว่าผมแนะนำนะ ทนพายุดีด้วย แต่คันนี้นี่ผมไม่แนะนำเลยนะอย่าซื้อเลยถ้าใครมีเงินนะอย่าซื้อคันนี้เลย กากมากคือกากนี่คือกาก ใส่โป๊ไม่ได้ด้วยนั่งเดย์คนเดียวอีก นั่งแค่คนเดียวนี่ อาจจะอาจจะไม่เป็นปัญหาแต่แต่เป็นปัญหาสำหรับผมเพราะว่าผมจะ เวลาผมไม่ได้อัดคลิปก็เล่นกับเพื่อนบ่อยๆนะ เป็นปัญหาสำหรับผมไม่ใช่ปัญหาสำหรับใคร ผมว่าผมมี game pass สองเกมที่ผมซื้อผมบอกนะว่าไหน เอออันแรกที่ผมซื้อเนี่ยก็เป็นทาสี กับรายได้คูณสองรายได้คูณสองนี่แนะนำไม่ซื้อเลย ของเดย์ห้ามขาด อืม ตอนนี้เรานำหน้าไปยมาหนึ่งเก้าฮะ โหจะทันปะวะ อือ ไปเร็วรีบไปเร็ว โย่ไอพวกหำ ไอเฟิร์สยูสตาร์บัค อุ้ยเรามาช้าเพื่อน ตั้งกล้อง อุ้ยอุ้ยปิ้วปิ้วปิ้วไม่นะไม่นะปิ้วปิ้วกูตายตายเลยก็ถ้าเราไปตะลุยเลยไม่น่าจะไหว แล้วก็ต้องขี่ห่างจากมันหน่อย ว่าจุดนี้แหละพาพายุน่าจะผ่าน มาแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วหายไปแล้วปิวแล้วเรียบร้อย เอ้ยรีบวางก่อน เปิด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 อุ้ยเปิดทันเปิดทันเปิดทันแต่วางโป๊ไม่ทันนะไม่เป็นไรหรอก ดูก่อนขวาอย่างเดียวเว้ยรีบวางเร็วรีบวางเร็วโอ้ยแรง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 คุณผู้ชม โอเคโอเคโอเคอุ้ยแรงจัดเลยครับ อุ้ยเราจะไม่ปิวนะไปปิวปิวปิวไม่เออกลับตัวก่อนโอ้กลับตัวกลับใจ โอ้ไม่น่าได้ลูกนี้เอ้ยได้ถือว่าได้นะแต่ว่าผมไม่ทัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูคลิปหน้าต่อไปจะมีอะไรครับตั้งหลักกับการล่าพายุวันนี้เจอกันครับผมบ๊ายบาย